ครับ ผมสวัสดีครับอยู่ผมช่อง FC Toon คนรักรถไฟครับวันนี้ผมพามาดูคุณปู่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ ที่มาแทนคุณปู่ สี่ศูนย์สี่ห้า ครับ นี่ครับมามาทำสับเปลี่ยน มาซะสีใหม่เลยนะครับ สีสดๆครับวันนี้ อันนี้ครับปู่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับมาประจำสับเปลี่ยนแม่น้ำครับเป็นรอบที่สองครับ รอบแรก ที่มาแทนสี่ศูนย์ศูนย์แปดครับเพราะสี่ศูนย์ศูนย์แปด แบตหมดครับ แต่ตอนนั้นครับแต่ตอนนี้ครับ ได้มานี่ครับเป็นครั้งที่สองนะครับตอนนี้มาสีใหม่เลยนะครับ สวยมากครับ สวยงามครับ อ่า อีก สักประมาณ สามปีครับก็ จะเกษียณนะครับ ถ้า ผมขอถ่ายกูเก็บไว้ อีกหน่อยครับคุณปู่จะไม่ได้เห็น อีกหน่อยพวกเราก็จะได้ จะไม่ได้เห็นปู่ใน ในครั้งต่อไปนะครับเพราะตอนนี้มี คิว เอส วาย มาแทนแล้วนะครับจำนวนห้าสิบคันนะครับ อายุ อันนี้คุณปู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับอยู่ในรถรถที่สองครับเป็นคัน สุดท้ายครับของ รุ่นนี้นะครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์ อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกปีครับจะย่างจะย่างห้าสิบเจ็ดนะครับ นี่ สีใหม่ครับแต่ แค่ขี้ฝุ่นเกาะนิดนึงครับแต่ไม่มากครับ ยังพอเห็นอยู่นะครับ นี่ครับ มีเนี่ยแคปหนึ่ง คุณปู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ก็ เป็นรถขาประจำ ธนบุรีครับเป็นรถขาประจำวิ่งเส้นสายน้ำตกนะครับ แล้วก็ ไปนู่นไปนี่ครับ นี่ครับจำไว้นะครับคุณปู่เบอร์นี้ครับเป็นรถขาประจำสายน้ำตกนะครับ นานโอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับนี่นะครับ เครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องเก่าของกูปู่ สี่ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ใช้เครื่องของ รุ่นพี่คันที่สามนะครับแต่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับ เป็นน้องคันท้ายสุดนะครับ